นี่ครับมาให้ดูปืนยิงปลาทรงไอค่อมนะครับนี่ ให้ดูใกล้ๆหน่อยตัวเอง วันนี้เอามาอีกแล้วครับ
อยู่นิ่งนะอยู่นิ่ง
อุ้ย นี่นะครับ ทรงไอค่อมนะครับ
อันนี้มินิ
ปืนไม่ยาวมากนะครับดูแค่นี้ ปืนเล็กนะครับ
ชักเท่าไหร่นะ
ชักประมาณหกสิบ นี่ ลูกค้าถนัดขวามือนะครับนี่ safe อยู่อันนี้ปลด safe ไอตัวนี้เป็นนี่ตัวนกเข้าลูกนะครับตัวนี้ นี่ใช้ง่ายนะครับตัวนี้ ยางยางสั้นๆนี่ก็ เข้า safe เดี๋ยวลองยิงดูนะครับ ระยะไม่ไกลมาก นี่นะครับขึ้นลูกแล้วหน้าตาแบบนี้เลย ให้ดูใกล้ๆตัวเองมาดูระบบ นี่ครับ safe อยู่นะครับอันนี้ safe อยู่เป็น safe ขวา ปลดเลยนี่เหนียวเลยนะครับ นี่ปลดไม่ลั่นนะครับต้องเข้าออกได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราลืมปลดเดี๋ยวจะลองยิงเป้าดูระยะประมาณ ยิงตามปืนนะครับปืนสั้นก็ยิงใกล้นะครับ ขวดนี้ก็ประมาณกี่เมตรเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ดเมตรนะครับ ประมาณนั้นเดี๋ยวลองยิงดูครับ โอเคโดนนะครับ นี่เลยไอค่อม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลากเป้ามาให้ดูนะครับ ถ้าสนใจก็เบอร์โทรศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ห้าสองหกเก้าห้าหกนะครับ หรือที่ Facebook โจนิว่าก็ได้ครับ add ไลน์ก็ได้ครับตามเบอร์โทรศัพท์เลยครับ เสียงท้ายอะไรนะ
ใช่เป้าไง
เห็นแล้วรู้ว่ามันโดนแล้วหันมาทางเข้านี้เออ
โอเค <laughs> มินิ
สนใจยังไงก็ทักเข้ามาสอบถามมาได้ครับ Facebook โจนิว่านะครับพิมพ์เข้าไปเลยครับหรือที่ เพจช่างโจปืนยิงปลาบ้านโป่งก็ได้นะครับ
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
ราคาเริ่มต้นมีที่ สองพันเจ็ดร้อย ก็มีนะครับกำคอ ไปถึงยัน สามพันห้าร้อย นะครับตัวนี้เป็นราคามันอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ ไม้ประดู่ไม้ประดู่ทั้งลำนะครับ นี่ หน้าตาประมาณนี้เลยครับตัวนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย
โอเค
โอเคครับถ้าสนใจไงก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้ครับขอบคุณมากครับ